สี่ราศีดวงดีจัดหนักการงานก้าวกระโดดเตรียมรับโชคใหญ่ที่กำลังรอคอยก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีเข้าสู่อาทิตย์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วดวงมาฟ้าเปิดหลังดาวอังคารมีการโยกย้ายราศีการเงินจะดีขึ้นการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้แก่ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมชาวราศีเมษการงานดวงแรงในช่วงปลายเดือนชาวราศีเมษเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีเพราะดวงคุณมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับการทำงานในช่วงระยะนี้แต่ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่หากมีปัญหาก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้าความรักคนมีคู่ช่วงนี้วุ่นวายเพราะคุณคิดแต่เรื่องงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กันคนโสดแม้ว่าจะอยากมีคู่แต่ดวงยังไม่เอื้ออำนวยให้พบรักแท้ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายไปทำงานที่ดีกว่าแต่ก็จะเหนื่อยเพราะภาระหน้าที่มากขึ้นการเงินดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเพราะไม่มีเรื่องให้หนักใจเหมือนเมื่อก่อนแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินเพื่อเป็นการเสริมดวงความรักคนมีคู่รักกันมากขึ้นเพราะคุณและคนรักเจออุปสรรคมาด้วยกันมากมายคนโสดมีเกณฑ์เข้ามาในชีวิตแต่จะเป็นความรักที่ยังใช้เวลาค่อยๆสานสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนชาวราศีตุลการงานดวงชะตาชาวราศีตุลถือว่าดีมากโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานเพราะคุณจะไม่ค่อยพบเจอกับอุปสรรคหนักๆแบบที่ผ่านมาแล้วความสำเร็จเริ่มบังเกิดหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมานานการเงินเริ่มมองเห็นแนวทางการสร้างรายได้จากช่องทางอื่นๆนอกจากทางหลักที่ได้อยู่แล้วในปัจจุบันความรักคนมีคู่ต่างคนต่างยอมลดลาวาศอกความรักจะได้ยั่งยืนคนโสดอยู่ๆก็จะมีคนมารักแต่ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะรับรักเขาหรือเปล่า ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนชาวราศีมีนขอให้ชาวราศีมีนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะคืบคลานเข้ามาหาคุณอย่างช้าๆแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับหรือซ่อมแซมศาสนสถานเพื่อเป็นการเสริมดวงการเงินหากวางแผนการซื้อทรัพย์สินในช่วงนี้ต้องชะลอไปก่อนเพราะรายได้ไม่ค่อยแน่นอนความรักคนมีคู่คุณและคนรักต่างช่วยสนับสนุนกันและกันให้ประสบความสำเร็จคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ